สายย่างสายย่างนี่ มึงนี่หลอกรถขี่น่ะ
ย่างเดียว ย่างที่จังหวัดแล้ว มักย่างเนี่ย มีหมูเว้ยนาฬิกา
เนี่ย นาฬิกาตาย
ของจีน
หมดแตกเลยนะฝั่งอยู่รวม
อะไรก็ไฟเหรอ
มาไฟดี
เฮียเฮียรถจักร
เฮียรถจักร
แม่นแหละ
เฮียรถจักร
เขาเจ้าใส่รถจักร
แบบม้วนอีกแล้วนี่แบบม้วนอีกแล้ว
เรือรถจักรเรือรถจักรคือยัง แม่ฟังแน่ดู
เอา เฮียรถจักรแสดงว่าตกออกจากรถจักรเขาดี
เฮียรถจักร
เฮียจากรถจักร
เฮีย
โอ้ยไฟเราอ่ะ
ก็ไฟดี
โมงนะ
ไฟ
ทั้งโมงทั้งกับไฟนะ
อืม
โอ
เบิ้ง้
สุดยอด
เบิ้ง
ก็ไฟ
ในคอมไหม
เบิ้งสิลอกต่อย
โอ้ย
โอ้ย
วันนี้นะ
หัวอะไรเนี่ย หัวเยอะ
เอา
หัว หัวเยอะก็เอิญนะ
ฮะ
หัวเยอะนี่
เออโซ่ดูโซ่ดูยังยัง
หัว ของเก่า
ว่าเออโซ่ดูยังยัง ของดีมีน้อยเด้อ
จะแจกให้ซูเซลไหม
ว่าค่อยย่างอยู่ค่อยคือบ่เห็นเมื่อกี้นี่คือบ่เจ๊
จังเลย
ฮะ
เจ้าไม่จะจะอย่างแง่แง่สิสิอยู่
ไอ้ยางเห็นนี่จะว่านี่นี่นี่อยู่
บ่ค่อยเห็นตอนค่อยย่างลงไปค่อยบ่เห็นนะ
แม่นเหรอ
เออมันค่อยกลับมาค่อยบ่เห็นแล้วค่อยจับ
แต่ว่าอันนั้นเขาไฟเขาไฟยังไงบ่
นี่ตัวนี้ที่ไปเขาพบ
อยู่ไหนเขาไปไหน
เขาทีมที่มันสิเบิดผ่านอ่ะดิ
บ่มันอยู่ห้องโถงเพื่อเขาเขาที่รถจักรเขาคิวออก
โอ้ คักเว้ย
พยองที่
หมอนี่ผู้สูบยามาทางเงา
แค่เราโมก
เอาญาติกันเอาเจ้าญาติกันมื้อนี้นะ
คิดว่าโมกหมดไฟด้วยเหรอโมกไฟเลย
ดูฮะ เออ
เดี๋ยวเข้าใจห้อยนั่นแหละนี่มันแจ้งเลย
เออตัวมัน
พักแต่พักแต่ก็ไปแล้วตัวเขา
ดูไฟอยู่แล้ว
Hello, where you come from? I come from What's that?
โอ้ยบอกหยุดเลย
แค่เรา
หยุดแล้วหยุดแล้ว มันบอกสูบยามันจะเป็นยัง
งงไหม
โอ้ยมุกกันได้แก้ได้คาเลย
หมวกก็ซื้อมันบ่แม่นแนวติดแขน ซื้อใส่แนวติดแขนเท่าแหล้วนะครับ
เดินหวาใส่ผู้สาวนะ
เฮ้ย
ใส่ผู้สาว
ผู้สาวก็อยู่กับพ่อผู้สาวอยู่เนาะมันมาลุ้นอย่างนำเฮา
เออมันสาดไฟบ่
เอ้าเป็นผู้ชายเขาที่ล้อเรื่องผู้สาวจังได๋
บ้านมันลินเจ้าเป็นเรื่องธรรมดาแบบ
มันมีของสากอยู่เว้ยแต่ว่า มีของสากอยู่
ผมนิดเลย